สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ MV ใหม่ของ Stray Kids แล้ว หลังจากที่ฮึบมาอยู่ประมาณ 4 วัน 5 วันมื้อกว่าจะมารอดูตอนนี้นะฮะ เราจะมาอยู่กับ MV เพลงใหม่เลยล่าสุดเธอดู teaser ไปยัง
อะอะไรนะ
ดู teaser ไปยัง
ยัง
teaser เหมือนซอมบี้ ไม่ชื่ออะไรไอเนี่ยซีรีส์เรื่อง Kingdom ของเกาหลีมันเป็น
จริงเหรอ
feel แบบ mood tone หมู่บ้าน
วิ่งไล่กัดเลยเหรอ
หมู่บ้านแบบวิลเลจประมาณนั้นเลยไม่แน่ใจว่าเขาต่อยอดจากนี้หรือเปล่ารายการ Kingdom ที่เขาเพิ่งชนะไง
อืมอืมอืม
เลยแบบคอนเซปต์ต่อมาไหมนี่ไม่แน่ใจแล้วก็อะไรอ่ะคือหลังจากปกติรายการนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นผู้ชนะอย่างซีซั่นแรกที่เป็น Queendom อ่ะคนที่ชนะคือมามามูใช่ป่ะ
อืม อืม
Mnet จะทำรายการพิเศษให้เลยเหมือนเป็นรายการเหมือนกึ่งๆแบบ documentary
วาไรตี้เหรอ
feel อย่างนั้นให้ก่อนที่จะ comeback เพลงนี้ด้วยเขาก็จะถ่ายให้ดูเห็นไหมอะไรนะเบื้องหลังตอนที่แข่งแบบว่า
อุ้ย เบื้องหลังวิธีการทำงาน
ใช่เราจะเห็นเหมือนอย่างตอนที่เรา react ตะดูชินตะดูตะดูของ Stray Kids ที่เอาแบ็คพิงมารวมเพลงอ่ะก็จะเห็นได้ว่าเห็นฉากเปิดฉากปิดแบบซ้อมยังไงอย่างเงี้ยหมดเลยใช่
อ่ะอ่ะ อ๋อ
แล้วก็จะกลับมาอยู่กับ소리꾼นะครับ Thunderous MV เพลงล่าสุดที่ฮเยจินฮยอนจินกลับมาแล้ว ชื่อใครวะ
เราอะ
ไม่มีไปเรามาดูด้วยกัน MV นะฮะ1 2ไป เห็นป่ะมีความหมู่บ้านเหมือน
อืม
Kingdom อ่ะ
ยิมนะเธอดูคิงดอมยัง
ยัง เนี่ยเห็นปะ ดูไปหมู่บ้าน
เหมือนน้องหลุดเข้าไปอยู่ใน comic เลยอะ
เออใช่
เหมือนเว็บตูนอะ
หุยฟิลิปผมยาวขึ้นด้วย
ดี
ใครอะฮยอนจิน เบนผมซึงบิน
ใจเย็นๆออกนอกหน้ามา
โอ้โห ถอดครั้งหนึ่งถอดตลอดไป ดูดิโอ้โห
โอ้
บอกแล้วถอดครั้งหนึ่งถอดตลอดไป เฮ้ยเอ็น
ดีอะ
อันนี้ไม่หลักผม
เหมือน
ซึงมินไม่เหนือเมหู
เหมือนอนิเมะ
ใช่เหมือนพวกกังฟูอ่ะ เนี่ยดูดิ เฮ้ยวังชานี่ว่า
เก๋นะ
โหฟิลิกดีมาก
พูดเลยว่าไม่ปักเมน
ปักวง
ปักวงเลยทีเดียวจบ
ปักวง เฮ้ยนี่มันไม่น่ารักมากเลย อันนี้น้องแฮมสเตอร์ของเรา น้องเหมือนแฮมสเตอร์จริงๆนะถ้าอิงอมอะไรตรงเนี้ยได้เลย
จริง โอ้
โหลีโน่ดีมาก เฮ้ยท่านี้สวยอยู่นะเนี่ย
เออ
รถดูไม่เข้าหนึ่ง เฮ้ยซึงมินได้ร้องเยอะขึ้นเยอะเลยอะ <laughs> ภูมิใจ
ตื่นเต้นตื่นเต้นภูมิใจกับลูก
ปกติน้องไม่ค่อยได้ร้องไงเพราะน้องเสียงอาจจะแบบเหมาะกับ ballad มากกว่าเสียงสไตล์อย่างเงี้ยเลยแบบอาจจะไม่ค่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเท่อะ
เก๋นะ
หืม
ก็คือดุครั้งหนึ่งดุตลอดไป
ใช่ เสียงฟิลิกแบบดีมาก โอ้โห ฮยอนจินโคตรหล่ออะ
มาก
อืม
เริ่มโตแล้วอะ
อืม ลุ้นเลยว่ามี high note ไหมเนี่ย
น่าจะมีนะ
เฮ้ยชอบความเหี่ยวใช่ไหมมันต้องเหี่ยว
ใช่
ตอนแรกจะบอกว่านกอินทรี
น่าจะเหี่ยว
เออเพราะมันจีนน่ะดูจีนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชอบต่อตัวสิงโต แล้วชอบกันไม่ใช่ match up คือต่อกันเองอ่ะ เฮ้ยชอบความมีไฟ
เก๋
ว้าเหมือนนึกถึงนี่เลยพวกไอ้หมัดสายฟ้า
มากเหมือน เหมือนดูซีรีส์เดี๋ยวใจะเย็น <laughs> แบบ
เหมือน Iron Fist somehow อย่างนั้นนะเอ้ยมันเหมือน
เหมือนเออเหมือน เออ
Stray Kids everywhere all around the world ประโยคที่แบบอาจารย์ที่บางจันพูดตอนอยู่วันนั้นนะ
อ๋อน่ารัก คือให้ความรู้สึกเหมือนเป็น combination ของ
คือ อืม ของ
มิวสิกวิดีโอซีรีส์แล้วก็แอนิเมะ
อ่าฮะ ใช่มันเหมือนกันหมดเลยมันแบบมันปนปนปนรวมกันแล้วมันดีมากใช่ใช่ใช่
แต่เก๋นะเก๋เก๋มากคือเอาคนเข้าไปอยู่ในแบบ ใน environment แบบนี้แล้วดูแบบ
อืมอืม
ดูน่าตื่นเต้นนะดูเนียนดูแบบเอ้ยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ
ใช่แล้วผมชอบมันเก๋มากเพราะนั้นเราจะมาดูแบบ fancam ก็คือเห็นภาพรวมเต็มๆของ performance ใช่บน
อืม บน stage เหรอ
stage นะครับ ที่เขาเพิ่ง comeback ไปเมื่อวันที่26ที่ผ่านมา
เมื่อวาน
ซืน เมื่อวันซืน
โอเค
ไปฮะ โห เฮ้ยมันไม่มีท่า feel แบบว่า
เออผัดนินจาคาถา
นินจาเออ เฮ้ยโคตรเท่อุ้ยแล้วผมน้องยาวกว่าเดิมปะเออ
โอ้ย ต่อผมอะ
หืม ชุดชานก็คือยัง โป๊หนึ่งคือโป๊ตลอดไป เฮ้ยสีเดียวกับฮันเลยอะ
เดี๋ยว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 
เปล่าวะ
ไม่ไหว
ชอบ ลูกผมมาแล้วลูกผมมาแล้ว
เชียร์ลูกออกนอกหน้ามากอะ
อืม ชอบคือโดนเสียงซึ่งมินตกในรายการเยอะมาก เนี่ยมัน feel เหมือนกับโชริวเคนน่ะ
เฮ้ย
เออเสียง feel อย่างนั้นน่ะ เหมือนดราก้อนบอลน่ะฮะชอบ
ใจเย็น
ชอบ costume เฟลิกซ์มากเลยอะหมวกแบบ เข้ามากเลยอะ นีโน่ดีมากเลยอะชอบ อือหือ
เก๋นะ
เออดีไซน์แบบ เนี่ยชอบเนี่ยเออโคโรท่านี่สวยมาก
เนี่ยเออใช่
นี่เห็นว่าฮันเป็นทั้งแรปเปอร์ทั้งแบบร้องช่วยช่วย ท่าเนี้ย ฮันจี โหดีโน่ดีมาก อยู่ดีก็รู้สึกปวดเข่า พอดูเงี้ยพอขึ้นขึ้นลงลงรู้สึกว่าโอ๊ย
<laughs> เขาเรียกว่าสังขาร
เออ เนี่ย ชอบ
เก่าอ่ะ
เออสงสารบางชันแบกแบบกอดไว้เดี๋ยวร่วง เฮ้ย
โอ้ย
เพิ่งเห็นท่าจบจากอันนี้ก็รู้ว่าเฟลิกอยู่ข้างล่างนี่ว่า เป็นอะไร เป็นอะไร
ฉันชอบเสียงน้อง
เออแต่เสียงน้องดีจริงถึงบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคือเสียงน้องคือแบบขัดกันหน้าแบบขัดสุดอะแต่แบบว่าดี
อืม
รู้สึกมันคือความแปลกความประหลาดของน้องที่มันรู้สึกเก่งมากเลยอะ
ตอนแรกก็เห็นน้องแบบหน้าตาแบบเออน่ารักน่ารักหน้าตาแบบ
อืม แล้วยิ่งแบบ off camera ที่แบบยิ้มอะ
เออโอ้ยน่ารักอ้าปากแบบหืม
ตอนแรกแบบ เสียงใคร ครั้งแรกสุดที่ดูสึกเสียงใครอะ
<laughs> คือแบบอุ้ย
ดูว่าเขา
อย่างเงี้ยสะดุ้งอ่ะ
ตอนแรกรู้ว่าแบบใช้เหมือน auto-tune หรือไม่ใช่ auto-tune
คือตอนแรกเรานึกว่าเขาใช้แบบใช้เทคนิคแบบพวก
เปลี่ยนเสียงอะ
vocal fry อะไรอย่างเงี้ยที่ทำเสียงต่ำสุดๆอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือเอาไม่เสียงน้องเป็นแบบนี้ <laughs> คือแบบเอ๊ะ
เออ ใช่ใช่อย่างเงี้ย เสียงน้อง ใช่ไหม
โอ้ยดี
ดีจริงพี่ love นะครับอย่าลืมกลับไปตามว่าอย่าลืมตาม Stray Kids ด้วยนะครับผมวันนี้เด็กหนุ่มกลับมาครบ8คนเหมือนเดิมแล้วนะครับผมใครอยากดูอะไรอย่างที่บอกก็คือไปดูตามในรายการของเขาได้
กรีดจนเหนื่อย
ใช่เจ็บคอเลย อยู่ดีก็รู้สึกเหมือนเจ็บคอโควิดไหมเนี่ย
เอ้ย
เราเลยเกลืมนะครับไม่ตามน้องด้วยตอนนี้น้อง comeback ไปแล้วลุ้นไม่ใช่ first win ลุ้น win ของน้องว่าจะได้สักกี่ win เพราะว่าโอ้ตอนนี้ก็มีศิลปินอยู่เยอะเหมือนกันนะตอนนี้ที่ comeback มาตอนนี้
โอ้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ
แบบทุกคนบอกว่า
ทุกคนพร้อมใจกันออกตามไม่ทันแล้วแม่
เออแหละโอเค bye บ๊ายบายเจอกันดีครับ